สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็ เมื่อวาน เป็นไงบ้างครับ เอ็น เอฟ พี นะครับผม ถือว่ารุนแรงอยู่นะครับ ก็เมื่อวานผมมีเข้า จี เจ ไปนะครับ แล้วก็เล่นจังหวะข่าวนะครับ แต่ว่าโดนไปนิดหน่อย เมื่อวานพี่มินติก้านะครับ มีจังหวะเข้าทองนะครับ โซนนี้นะครับ หลังจากที่แท่งนี้จบแท่งนะครับ เพราะว่า ถ้าเราดู time frame day นะครับ จะเห็นว่า ติด trend line ระดับ time frame day ตรงนี้นะครับ แล้วก็วันก่อนหน้าจบ bearish นะครับผม พี่เขาก็เลยมองลงนะครับ แล้วก็ แท่ง สี่ ชั่วโมงนะครับ แท่งนี้นะครับ จบ bearish นะครับ ซึ่งตอนแรกผมสับสนอยู่ไงว่าแบบ หรือว่าจะดัก ตอนแรกผมจะดัก buy ด้วย เพราะว่าเขาหลุด trend line มาครั้งแรก ผมก็เลยมองว่าเขาน่าจะเด้งก่อนช็อตหนึ่ง แต่ว่าพี่มินติก้าเขา sell ไว้นะครับ แต่ว่าเขาน่าจะออกที่ทุนไปนะ เพราะว่ามีแท่งนี้เบรกกลับมานะครับผม ก็ออกทุนไปนะครับ จังหวะข่าวเขาก็ไม่ได้ bet นะครับ ว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ เขาก็ปล่อยนะครับ แล้วก็มารับโซนนี้นะครับ จะเห็นว่าโซนข้างล่างตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับระดับ time frame day นะครับ แล้วก็ถ้าเราตี time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ จะมี trend line อยู่นะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับระดับ time frame day เขาก็เข้า เข้าไปนะครับผม สองไม้นะ ไม้แรกตรงนี้นะครับ ไม้สองก็น่าจะแถวๆนี้แหละ เนี่ยโซนนี้แหละ แล้วเขาก็ถือมาตรงนี้นะครับ ประมาณกี่จุด โอ้ สองพันเจ็ดร้อยจุด โหดมากนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมรู้แล้วว่าจะเล่นข่าวยังไงนะครับ ก็เหมือนรอให้เขายืนยืนก่อนนะครับ ครั้งนี้ผมเข้าไปจังหวะที่เขาเทลงมาไง เนี่ยผมเข้าไปโซนเนี่ยกะจะให้เขาเด้งขึ้นไปเลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแผนนะครับ เล่นแบบพี่มินดิก้านะครับ เขาจะไม่เล่นตอนข่าวกำลังจะออกนะครับ เขาจะรอให้ ข่าวออก สักสิบห้านาทีเขาก็หาจุดเข้านะครับผม ก็ได้ช็อตนี้ไปนะครับ ส่วน จี เจ เมื่อวาน โอ้โห แบบ เมื่อวานผมเข้าจังหวะเดียวกับพี่มินดิก้าเลยนะครับ ก็ เนี่ย trend line นะครับผม ติด trend line แล้วก็ซ้ายมือมีแนวรับระดับ time frame หนึ่งชั่วโมง นี่หนึ่งชั่วโมง ตืด เนี่ยผมก็เข้าโซนนี้ไป แล้วก็มาปิด ผมปิดแค่เจ็ดร้อยกว่าจุดเอง ตั้งเป้าไว้ เป้าไว้นะครับ แล้วเขาก็เร่งมาชนพอดี ตอนนั้นผมไม่อยู่จอหันมาที อ้าว ออเดอร์ปิดไปแล้ว นี่นะครับ จี เจ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเนี่ย trend line ผมยังตีไว้อยู่เลย อย่างที่บอกนะครับว่าผมเล่นสวิงผมจะใส่แค่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เนี่ยได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดอลนะครับ เข้าตั้งแต่โซนนี้ลากขึ้นมาปิดนะครับผม โอ้โห ถ้าถือนะ หืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เราไปเจอกันในไลฟ์นะครับ ขอบคุณครับ